สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หนาวยัง
<laughs> คุณตามาแล้ว คุณตากำลังมา คุณ
ยายใส่เสื้อแขนยาว
<laughs> คุณตากำลังมา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ แปดพันห้าร้อย ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เริ่มหนาว เริ่มหนาวใส่เสื้อแขนยาว
สวัสดีค่ะ คุณยายเริ่มเริ่มหนาวแล้ว อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นใส่เสื้อกันหนาวกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมและให้กำลังใจคุณตาคุณยายนะคะ คุณตาคุณยายทานข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวคุณตาก็มาแล้วค่ะ อุ้ย <laughs> เสียงมาก่อน <laughs> เสียงมาก่อนเลย พอหัวเราะ <laughs> พอขำเลยอะอื้อเลยอะ ขำตัวเองอะขำตัวเอง สวัสดีค่ะ ขอบคุณ แปดพันเจ็ดร้อย ไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมชมและให้กำลังใจคุณตายายนะคะ อุ๊ย คุณตามาแล้ว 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 <laughs> เอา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  คุณตาโชว์ก้นแล้วค่ะ <laughs> คุณตาโชว์ก้น
อืม ยายถุงเท้าเตรียมพร้อมแล้ว เตรียมกันหนาวมาแล้ว โอ
มาดูคุณตา
้ยายเตรียมมาแล้ว
คุณยาย หนาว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 
เตรียมหนาวเตรียมหนาวแล้ว
หนาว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 
หน้าหนาว
ใส่เสื้อกันหนาวใส่เสื้อกันหนาวใส่เสื้อกันหนาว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 
โอ้ยายเตรียมเสร็จเตรียมเรียบร้อยแล้ว จับไม่ได้เลย
เดี๋ยวคุณตาจะสวดมนต์นะคะ
ยายจับไม่ได้เลย
เดี๋ยวคุณตาจะคุณตาจะสวดมนต์ก่อนนอนนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
เปิดวิทยุหน่อยก็ได้
จะดูเหรอ
หรือจะไม่ต้องเอาตอนต้นมันจะเข้าเสียงเนาะ
เดี๋ยวเสียงเดี๋ยวเสียงเดี๋ยวเสียงเสียงเพลงเพราะเข้า
อืม
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ <laughs> คุณตาคุณยาย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อ๋อ
ยายเตรียมเรียบร้อยหาเชือก
ตอนนี้กำลัง <laughs> กำลังเตรียมตัวใส่เสื้อกันหนาวกันนะคะ อากาศเย็นใส่เสื้อกันหนาวกันด้วยนะคะ นอนห่มผ้ากันนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวคุณตาจะสวดมนต์ก่อนนอนนะคะ